ปีหน้า 2568 ที่แนะนำให้ไปไหว้พระช่วงปีใหม่ เราพูดถึง3สถานที่ที่แรกเราบอกไปแล้วว่าคือศาลเจ้าพ่อเสือที่ที่2คือเล่งบวยเอี้ยเยาวราชหรือเจ้าพ่อมังกรเขียวส่วนที่ที่3หลวงพ่อแขนลายวัดศาลาปูน วัดนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้วัดปราสาทนครหลวงฟัง ของดีของเด่นประจำปี 2568 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในปีหน้าหลวงพ่อแขนลายวัดศาลาปูน และเดี๋ยวกูก็จะไปแต่กูยังไม่บอกว่ากูจะไปวันไหนแต่กูก็จะไปไหว้หลวงพ่อแขนลายวัดศาลาปูนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามึงไปจุดธูปบอกหลวงพ่อแขนลายธูป7ดอกเทียน7เล่มดาวเรือง1พวง ลูกเคยทำกรรมอันนี้มา1 2 3 4ขอหลวงพ่อแขนลายปกป้องคุ้มครองบรรเทาเบาบางวิบากกรรมของลูกให้ชีวิตลูกรุ่งเรืองผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยนะคะขอให้ชีวิตลูกราบรื่นรุ่งเรือง
นี้เราอยู่วัดศาลาปูนนะคะ มากราบหลวงพ่อแขนลายกัน อันนี้
อันนี้ทางวัดจัดเตรียมให้ค่ะพระไตร
ค่ะ
ค่ะดอกไม้ธูปเทียนทางวัด
มีครบนะคะ แบบที่ครูเป๊กหมอผีสาวรีแนะนำเลยนะคะ พระไตรก็บูชาได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ แล้วก็มีเทียนมีธูปให้พร้อมกับดาวเรือง ที่เราจะไหว้ให้ชีวิตราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยรวดเร็วนะคะโอ้ตอนนี้ FC เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ คนก็เริ่มมาแล้วก็มากราบขอพรหลวงพ่อแขนลายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถวายเหมือนกัน ขอบคุณพี่มากนะคะ เพราะ
มาเพราะ
ไลฟ์สดใช่ไหม
ไลฟ์สดเมื่อเช้านี้เลยนอนดูไลฟ์สดปึ้งขึ้นมา แล้วพระอาจารย์บอกว่าต้องบอกตรงๆว่าใครทำใครพวกมึงต้องมาเลยก็เลยแบบ10 นาทีใส่เสื้อผ้านั่นนู่นนี่จ้างรถโรงแรมมาโดยตรงเลยวัด
ศาลาปูนค่ะหลวงพ่อแขนลาย
เราก็เลยแบบขอ
พี่ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยเหรอ
ไม่ได้อยู่ค่ะอยู่ที่เยอรมนี
โอ้โห
ก็จะกลับพรุ่งนี้แล้วแต่ว่ามาเลยอะดิ่งรถมาเลยยังไงก็ขอให้มาขอให้สำเร็จขอให้โชคดีสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้หลุดไปนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะติดตามครูเป๊กมานานหรือยังคะ
ติดตามน่าจะปีที่แล้วค่ะแต่ว่าเวลาเราไม่ได้ตรงกันเราก็รอจากนี้ไปก็จะตั้งจิตตั้งใจ ท่อง สวดมนต์พยายามสวดมนต์ให้ได้ทุกวันเหมือน
ที่ครูแนะนำ
ที่ครูแนะนำที่ครูสอนค่ะ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาวัดศาลาปูนได้ไงคะ
ตามรอยหมอเป็กเมื่อเช้าเลยค่ะ
โอ้โหดูไลฟ์เสร็จมาเลยใช่ไหมคะ
เลยปิดร้านมาเลย
ค่ะปิดร้านเลยเหรอคะโอ้ด้วยใจศรัทธามากอันนี้กลับพระเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี้จะทำอะไรต่อคะ
ก็เดี๋ยวจะสวดมนต์
โอ้อนุโมทนาสาธุ
ที่หมอเป็กแนะนำเลยค่ะ
สาธุค่ะด้วยแรงศรัทธานะคะพวกเรามาเจอกันที่นี่โชคดีมากๆเลยค่ะในครอบครัว หมอผีสาวรีนะคะเดี๋ยวเราจะร่วมกันลงเรือไปกับครูนะคะทำความดีกับหมอผีสาวรีต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
แล้วคุณคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี เสริมบารมีกับชีวิต
สาธุค่ะ
ผมไม่รู้นะจังว่ามันเรื่องจริงอะ
ค่ะ
เราไม่คิดได้คนอื่นจะคิดได้เรื่องของเขา เราคิดดีเสมอ เราก็จะมีแต่สิ่งดีๆในคุ้มครองป้องกันรักษา เหมือนกำแพง ที่กั้นภัยต่างๆที่จะมากระทบเพราะความดีเท่านั้น ถึงจะกั้นสิ่งต่างๆกับชีวิตได้
ค่ะ